แหวนเพชรเม็ดงาม เปิด ห้า คนดัง ได้แหวนเพชรจากแม่สามี ถือเป็นของขวัญล้ำค่าในวันพิเศษให้กับว่าที่เจ้าสาว เป็นเพชรเม็ดใหญ่ น้ำงาม หนักหลายกะรัต มูลค่าไม่ต่ำกว่าหลักล้านบาท บางวงถูกสืบทอดมารุ่นต่อรุ่น แทนคุณค่าทางจิตใจ จะมีคนดังคนไหนกันบ้างที่ได้รับแหวนจากแม่สามี เราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ ห้า เอมมี่ กลิ่นประทุม จากนางในฝันสู่ภรรยาในชีวิตจริงของหนุ่มซีศิวัฒน์ที่ทั้งคู่ได้ออกมาเผยเรื่องราวสุดซึ้งว่าหากย้อนกลับไปในสมัยที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน เพราะตอนนั้นหนุ่มซียังไม่พร้อมที่จะแต่ง แต่จุดเปลี่ยนก็คือในวันที่คุณแม่ของหนุ่มซีจากไปแบบกระทันหัน ซึ่งก่อนที่ท่านจะจากไปท่านได้เตรียมของขวัญสุดพิเศษที่อยู่ในตู้เซฟ ซึ่งเป็นแหวนเพชรแต่งงานที่เตรียมไว้ให้กับสาวเอมมี่ เป็นแหวนเพชรน้ำงามเม็ดโตมีน้ำหนักถึง ห้าจุดสาม กะรัต ซึ่งแหวนวงนี้ถูกนำมาใช้ในวันแต่งงานของทั้งคู่ พร้อมกับสินสอดที่ไม่ต่ำกว่าหลักล้านบาทอย่างแน่นอนเลยล่ะจ้า อันดับที่สี่ น้ำชาชีรณัฐ ต่อกันที่นักร้องและนักแสดงชื่อดังที่ถูกสามีอย่างด็อกเตอร์วาวคุกเข่าขอแต่งงานที่จังหวัดภูเก็ต ทำเอาเป็นปลื้มเพราะแหวนที่ใช้ขอมั่นหมายเป็นแหวนเก่าแก่ของแม่สามี เป็นเพชรเม็ดโต ทรงสี่เหลี่ยมน้ำงาม ขนาดใหญ่มองมาแต่ไกลก็ยังส่องสว่างระยิบระยับ แถมสาวน้ำชาก็ยังเผยอีกว่าเป็นแหวนเพชรที่มีคุณค่าทางจิตใจมากกว่าซื้อแหวนวงใหม่ ถือว่าเป็นของขวัญที่ประเมินค่าไม่ได้เลยจริงๆ อันดับที่สาม ใบเตยอาสยาม หลังจากที่ถูกฝ่ายชายคุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกที่ตกแต่งอย่างหรูหรา ดีเจแมนก็ได้จัดบิ๊กเซอร์ไพรส์สวมแหวนเพชรน้ำงามเม็ดโต เป็นแหวนไพลินวงสีน้ำเงินฝังเพชรที่สวยเจิดจรัสส่องสว่างระยิบระยับ ต่อมาก็ได้มีการเปิดเผยว่าแหวนวงนี้เป็นแหวนของแม่สามี โดยคุณแม่ของดีเจแมนเก็บรักษาแหวนวงนี้มากว่า สี่สิบ ปีแล้ว และส่งมอบให้กับลูกชายเพื่อนำไปให้กับว่าที่เจ้าสาวในอนาคตถือว่าแหวนวงนี้ไม่ใช่แค่หรูหราเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีคุณค่าทางจิตใจต่อผู้ให้และผู้รับอีกด้วย อันดับที่สอง มิวนิษฐา สำหรับนางเอกสาวที่ถูกฝ่ายชายขอแต่งงานไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยฝ่ายชายอย่างไฮโซเซนได้ทำการเซอร์ไพรส์จัดหนักด้วยแหวนเพชรเม็ดโต น้ำงาม คาดว่าไม่ต่ำกว่า สิบ กะรัตอย่างแน่นอน ซึ่งแหวนวงนี้เป็นแหวนวงเดียวกับที่ใช้ในงานแต่งงานของทั้งคู่ แถมเจ้าสาวยังได้ออกมาเปิดเผยว่าแหวนวงนี้เป็นแหวนที่แม่สามีส่งมอบให้กับหนุ่มเซน ซึ่งได้มีการนำมาปรับให้เข้ากับเจ้าสาวคนสวยจนกลายมาเป็นแหวนที่มีคุณค่าทางจิตใจมากเลยทีเดียว อันดับที่หนึ่ง จ๊ะจ๋าพิมรตา เป็นดาราสาวที่โชคดีเอามากๆ เพราะมีแม่สามีทั้งรักทั้งเอ็นดู คอยดูแลเอาใจใส่ แถมมักจะมีโมเมนต์ความน่ารักระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้อีกด้วย หลังจากที่ได้เข้ามาเป็นสะใภ้ของบ้าน แม่สามีก็ได้มอบของขวัญสุดล้ำค่า เป็นแหวนเพชรเม็ดโต งามตา เสมือนเป็นแหวนแทนใจจากแม่สามี มีแม่สามีเอ็นดูขนาดนี้ก็เป็นบุญของสาวจ๊ะจ๋าที่ได้มาเป็นสะใภ้ของบ้านเลยล่ะจ้า